วันนี้นำวิธีพับผ้าขนหนูมาให้เพื่อนๆชมกันอีกแล้วนะครับ แบ่งครึ่งแบบนี้ก่อนครับเพื่อนๆ เป็นวิธีที่พับไม่ยากนะครับ เมื่อแต่งผ้าขนหนูเรียบร้อยแล้วพับกึ่งกลางตรงนี้ด้วยนะครับ พับแบบนี้ทั้งสองข้างครับ เดี๋ยวเราจะมาพับผ้าขนหนูให้เหมือนตะเกียบคู่ครับ มาถึงตรงนี้แล้วก็ต้องแต่งผ้าให้เสมอกันนะครับ เพื่อทำขั้นตอนต่อไปครับ ใช้นิ้วชี้ค้ำยันนะครับเพื่อนๆ ยกผ้าไปแบบนี้ครับ แล้วแต่งผ้านิดหน่อยครับ แล้วยกอีกข้างด้วยครับ เมื่อยกผ้าขึ้นแบบนี้เสร็จแล้ว เพื่อนๆก็ม้วนผ้าแบบนี้เลยครับ ม้วนช้าๆนะครับ ม้วนให้แน่น เพื่อความสวยและมีระเบียบเมื่อเราม้วนเสร็จนะครับ วิธีนี้เพื่อนๆนำไปปรับใช้ หรือทำตามได้เลยนะครับ วิธีพับผ้าขนหนูมีหลายวิธีนะครับ เพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยนะครับ เผื่อไม่พลาดคลิปต่อไป ผมจะทำคลิปที่มีประโยชน์แบบนี้ให้เพื่อนๆชมเรื่อยๆนะครับ ขอบคุณมากครับผม